สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวสตาร์นะคะของวันที่ 14 นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไปดูกันนะคะของวันที่ 13 นะคะแอดก็ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ก็พี่น้อง FC ทวงเข้ามาเนาะแอดก็ต้องคำนวณลงต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋าก็มาดูกันนะคะของวันที่ 14 นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พี่น้อง เลขเด่นในตารางนะคะ 0 6 4 5 7 9 นะคะ สำหรับเลขเด่นนะคะ 6 7 5 สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะ พี่น้องจ๋า 6 กับ 7 นะคะ เน้นรูดนะคะ ตัวเจาะก็เข้ายากนะคะ มีเปอร์เซ็นต์เข้ายากนะคะ เราก็มาดูกันนะคะสำหรับตัวเจาะ 6 0 6 4 6 5 6 7 นะคะ 70 74 75 79 นะคะ ชุดกัน ให้กันไปที่ 69 04 50 นะคะสำหรับหลักร้อยเรามาดูกันนะคะสำหรับ 3 ตัวเนาะ 0 6 7 นะคะ 5 7 0 ได้ตัวชอบแล้วหยิบจับไปแล้วนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ เด่น 6 เด่น 7 เด่น 5 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้เน้นรูดไปที่ 6 และ 7 เนาะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะ 65 67 นะคะ 70 79 75นี่ก็ติดไว้นิดๆก็ยังดีนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามาคู่เด่นนะคะ มาดูชุดกันนะคะชุดกันแอดก็ให้3คู่นะคะ69 04และ05เนาะ อันนี้มาจากเลขกำลังรายวันนะคะ69เนาะ ก็ไม่มีในตารางนะคะพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะสามารถจับเองได้นะคะในตารางเนาะ สำหรับชุด3ตัวนะคะแอดชอบไปที่067นะคะ ก็ขอให้พี่น้อง FC นะคะทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีความสุขกับ วันที่14กุมภาพันธ์นะคะวันแห่งความรักเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆด้วยนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ